อร่อยไหม
กรอบ
เปิดร้านอาหารกันไหมลูก อาหารตามสั่ง ส้มตำ <laughs> อาหารกับข้าวจานเดียว
แต่จะไหม้ซะก่อน
อืม
จุดอร่อยมากตรงนี้
อืม
จุดอร่อยมันอยู่ตรงแก้มนี้
อืมแก้มปลาเออ
เดี๋ยวกินหัวเดียวที่เหลือเหลือไว้ให้แม่กับจวด
อืม
ว้าว
ผักอร่อยนะ
จุดที่อร่อยที่สุดของป๊า อืม อือหือ อร่อยอ่ะ อือหือ